สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับมันแมทของเรานะครับ ในเรื่องของการบวกและการลบนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาหาคำตอบนะครับของการบวกและการลบโดยใช้ความสัมพันธ์นะครับนักเรียนทราบหรือไม่ว่าการบวกกับการลบนั้น มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่นะครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราตามมาได้เลยนะครับ
ครับเด็กๆครับใน อี พี นี้นะครับเรื่องของการบวกและการลบนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะครับอ่าความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบเนาะนักเรียนเชื่อหรือไม่ลูกว่าการลบนำมาแก้ปัญหาการบวกได้และการบวกก็นำมาแก้ปัญหาการลบได้นะครับอ่าอย่างเช่น สิ่งที่เขากำหนดมาให้อ่าสมมุติว่ากำหนดว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมเนี่ยคือจำนวนนะครับคือจำนวนนับจำนวนหนึ่งเนาะอ่าถ้าสมมติว่าสามเหลี่ยมบวกกับสี่เหลี่ยม เท่ากับวงกลมแล้ว ปรากฏว่านะครับจะได้ว่า วงกลม ลบด้วยสามเหลี่ยมเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าสามเหลี่ยมย้ายไปเนาะด้านนี้จะเหลือแค่สี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเนาะเมื่อถูกย้ายไปจากบวกตรงนี้กลายเป็นลบนะครับอ่าลบด้วยสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับหรือว่า วงกลมลบด้วยสี่เหลี่ยมจะเท่ากับสามเหลี่ยมอ่าคุณครูพูดแบบพูดแบบนี้นักเรียนก็คงจะงงเนาะ ทีนี้ให้นักเรียนจำง่ายๆอ่าให้เรียนจำง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าโจทย์ข้อนั้นบวกอยู่อ่าเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยน บวกอยู่นะครับแสดงว่านักเรียนสามารถแก้ปัญหาโดยการเอาไปลบถ้านักเรียนจะหา คำตอบนะครับหรือว่าถ้ามันลบอยู่ให้นักเรียนแก้ปัญหาโดยการเอาไปบวกนะครับอ่านักเรียนจำอันนี้ไว้ก่อนนะลูกเนาะอ่านักเรียนจำอันนี้ไว้ก่อนเลยนะนะครับอ่าถ้าบวกอยู่ อ่าเราจะหาคำตอบโดยการเอาไปลบได้ถ้าลบอยู่เราจะหาคำตอบหรือว่าตัวเลขในช่องว่างโดยการเอาไปบวกนะครับอ่าเพื่อให้ความเข้าใจที่ถ่องแท้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ อ่าเป็นความสัมพันธ์นี่เลยนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับอะไรเอ่ยที่บวกกับอ่าที่บวกด้วย ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วมีค่าเท่ากับ อ่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับอ่าปกติแล้วนะครับเราจะต้องหาตัวเลขในช่องว่างนี้เขาให้เราหาตัวเลขในช่องว่างใช่ไหมครับถ้าในกรณีที่อ่าตอนป หนึ่งถึงป สาม นักเรียนอาจจะ พยายามที่จะหาตัวเลขนะครับมาบวกกับอะไรแล้วได้คำตอบเป็นอันนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีความสัมพันธ์เรื่องการบวกและการลบนะครับอ่ามาในการช่วยแก้ปัญหาเนาะเหมือนกับที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับอ่าถ้าสมมุติว่าบวกอยู่แก้ปัญหาโดยการย้ายไปลบอ่าถ้าลบอยู่แก้ปัญหาโดยการย้ายไป บวก อันนี้คือทริคที่คุณครูบอกเมื่อกี้ใช่ไหมลูก อ่า แบบนี้ยังไงล่ะคุณครูนะครับ อ่า ดูซิ เรียนดูซิ ก็แค่ อันนี้มันบวกอยู่ใช่ไหมครับ มันก็เข้าทริคแรกเนี่ย อ่า บวกอยู่นะครับ จำนวนนี้บวกอยู่ แสดงว่าถ้าย้ายไปลบ อ่า จำนวนนี้ย้ายไปลบ เนี่ย ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ แค่นั้นเองเนาะ อ่ะ เราลองมาเขียนวิธีทำดูนะครับ อ่ะ เราเริ่มจากนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีปากกาก่อน อ่า เราเริ่มจากอะไรเอ่ยนะครับ บวกด้วย ห้าแสนสองหมื่น ลอกโจทย์ลงไปก่อนนะลูก เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เท่ากับ อ่า แล้วเท่ากับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสาม แบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นเขียน เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกัน อ่า แล้วก็จากนั้นเราจะเริ่มแก้ปัญหานะครับ อ่า จากบวกนี้เราจะย้ายไปลบฝั่งนี้นะ ดัง ดังนั้นฝั่งนี้จะเหลือแค่เท่าไหร่ลูก อ่า ก็จะเหลือแค่ อ่า ช่องสี่เหลี่ยม ก็คือสิ่งที่เราต้องหานั่นเองนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ลอกอันนี้ไปก่อนเนาะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ด เจ็ดแสนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสาม อ่า จากอันนี้บวกอยู่ย้ายไปเป็นลบนะครับ อ่า ก็จะได้เป็น ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อ่า เลยไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ อ่า จากนั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่อีกข้างหนึ่งของสมการ อ่า สมการคืออะไรก็คืออยู่อีกข้างหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นอันเนี้ยนะครับ เราก็เอาไปคิดข้างนอกนะครับ อ่า ก็จะได้เป็น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เราก็ตั้งบุ ตั้งลบเลยนะลูก อ่า ลบด้วย ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อ่า ก็ลบปกติเลยนะครับ สามลบเก้าไม่ได้ก็ยืมมาเนาะ กลายเป็น สิบสาม สิบสามลบเก้าเหลือสี่นะครับ ห้าลบสองเหลือสาม แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับ อ่า อย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคเนาะ หรือคอมมา อ่า สามลบเจ็ดไม่ได้ยืมมานะครับ จากหนึ่งเหลือศูนย์ก็กลายเป็น สิบสาม สิบสามลบด้วยเจ็ดเป็น อ่า เหลือหก ศูนย์ลบสองไม่ได้ก็ยืมนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ และนี่ก็คือคำตอบของเรานั่นเองนะครับ อ่า เราก็ตอบไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะครับ อ่า ในกรณีที่เราจะเช็คนะครับว่าจริงไหมคำตอบที่เราคิดมานะครับ นักเรียนก็แค่ย้ายกลับไปลูก อ่า ย้ายกลับไป เราลองเอา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เนี่ย บวกกับ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดูซิว่ามันมีค่าเท่ากับตรงนี้ไหม แสดง ถ้ามันเท่ากันแสดงว่านักเรียนคิดถูกแล้วนะครับ อ่า จากนั้นเมื่อเราตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็ อ่า ตอบนะครับ สี่เหลี่ยมแทนด้วย อ่า ช่อง ช่องว่างนะครับ แทนด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ แบบนี้นั่นเองนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะครับ มาแก้ไขปัญหาโดยการหาตัวเลขที่ อ่า เว้นว่างไว้หรือว่าตัวเลขในช่องว่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ อ่า อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบในการหาคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า นี้นะครับ ไม่ว่าช่องสี่เหลี่ยมจะอยู่ด้านไหนนะครับ เราสามารถใช้ความสัมพันธ์เรื่องการบวกและการลบนะครับ มาในการแก้ปัญ มาใช้ในการแก้ปัญหาได้เนาะ อ่า อย่างเช่น เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว ถ้าสมมติว่ามันบวกกันอยู่ อ่า แสดงว่าเราต้องแก้ปัญหาโดยการย้ายไปลบใช่ไหมครับ อ่า ถ้าลบอยู่ให้ย้ายไปบวกแบบนี้นะครับ ทีนี้ ข้อนี้นะครับ อ่า เราลอกโจทย์ลงไปก่อนเนาะ หนึ่งล้าน สี่แสน อ่า ตัวเลขเยอะนะเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น ห้าร้อยสามสิบ เอ่อ หกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ บวกด้วยอะไรเอ่ยนะครับ แล้วมีค่าเท่ากับ อ่า คุณครูขอเขียนใหม่นิดนึง อ่า เขียนเท่ากับสวยๆ เท่ากับ สามล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ อ่า นักเรียนจะเห็นว่ามันบวกอยู่ เห็นไหมลูก อ่า มันบวกอยู่นะครับ มันบวกอยู่ให้เราย้ายไปเป็นลบนะครับ ตามสิ่งที่คุณครูบอกไปเนาะ อ่า เท่ากับ อ่า ด้านช่องนี้ก็จะเหลือแค่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านนี้จะเหลือแค่ช่องสี่เหลี่ยม ด้านนี้เราก็ลอกมาก่อนเนาะ อ่า ห้าล้าน อ่า สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อ่า บวกอยู่ใช่ไหมครับ ย้ายมาเป็นลบนะครับ อ่า ลบด้วยเนาะ อ่า ลบด้วย หนึ่งล้าน สี่แสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จับมันมาลบกันเลยลูก อ่า เราจับมาลบกันข้างนอกเลย สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลบด้วย หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อ่า ลบกัน สี่ลบหนึ่งได้สามนะครับ สองลบสามไม่ได้เนาะ ยืมมา อ่า กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง สิบสองลบสามเหลือเก้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ก็ยืมมาอีกนะครับ อ่า สิบ สิบลบห้าได้ห้า สามลบหกไม่ได้ อ่า ยืมมาอีกนะครับ เหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่า เหลือเจ็ดนะครับ หกลบสามเหลือสามเนาะ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือสอง อ่า นี่ก็คือคำตอบนั่นเองนะครับ วิธีการตรวจสอบก็คือเอาคำตอบที่เราได้เนี่ยนะครับ ไปแทนตรงนี้ แล้วเอาสองตัวนี้บวกกันนะครับ ว่าได้ผลลัพธ์ แบบนี้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็แสดงว่านักเรียนคิดถูกนะลูก อ่า ตอบเป็น สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ แบบนี้ อ่า คุณครูลบนิดนึงเนาะ อ่า จากนั้นก็ตอบเลยนะครับ อืม ตอบเป็นตัวเลขไทยเนาะ สี่เหลี่ยมแทนด้วย อ่า หนึ่ง สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาระงานนะครับ หรือแบบทดสอบนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยลองทดสอบฝีมือว่านักเรียนเนี่ยสามารถใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะครับ ในการหาคำตอบในช่องว่างได้หรือไม่นะครับ อ่ะ ตามคุณครูมาได้เลยนะครับ อ่า ใบงานนี้เลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะครับ เรื่องของการหาค่าตัวไม่ทราบค่านะครับ ในประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการบวกและการลบ อ่า ขั้นตอนแรกนักเรียนก็ต้อง ต้องทำยังไงก่อนลูก อ่า เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เขียนเลข เขียนชั้นให้เรียบร้อย เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ อ่า นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ด้วยนะนะครับ เพราะเรา เราเรียนไปใน อี พี ก่อนหน้าใช่ไหมครับ ทีนี้อันนี้เห็นไหมครับ อ่า เหมือนกับที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้เลย แต่ว่ามันจำยากใช่ไหม อ่า อย่างเช่น นักเรียนก็จะได้ทำนะครับ อ่า หกข้อด้วยกันเนาะ คุณครูก็เฉลยไปละ สองข้อนะครับ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ความรู้ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ ในการหาตัวเลขในช่องว่างนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์เรื่องการบวกและการลบนะครับ เด็กๆ อ่า และเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมตกแต่งให้สวยงามนะครับ อ่า ตกแต่งให้สวยงามเนาะ ครูจะได้ชื่นใจนะครับ เวลาที่คุณครูตรวจ อ่า แบบฝึกเนาะ แบบนี้นะครับ อ่า วันนี้ภาระของนักเรียนมีเพียงแค่นี้นะครับ แต่คุณครูคิดว่านักเรียนเนี่ยคงอยากจะลองดูแล้วว่า อ่า ที่ อ่า ที่หนูดูไปเมื่อกี้ หรือที่ผมดูไปเมื่อกี้ผมเข้าใจไหมนะครับ อ่า ยังไงแล้ว ถ้านักเรียนทำหกข้อนี้ได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ อ่า ยังไงแล้วไปทำกันได้เลยนะครับ
มันแมท เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ให้มันมัน